นิกกี้กับแฮมเดี๋ยวพี่ให้รางวัลพิเศษเลยเขาตอบอยู่แค่สองคนเนาะ อะไรนะ
เอารอบนี้รอบนี้ใครตอบได้ให้หนึ่งชิ้นก่อน
อ่าใครตอบได้ให้หนึ่งชิ้น ขอขอเขตตรงนี้ได้ไหมตรงตรงครึ่งวงกลมเนี่ยครับออกจากตรงนี้นะ นิกกี้ขอเขตตรงนี้นะ เพลงนี้ ใครตอบได้ ร้องได้
<laughs> ถ่ายรูปอยู่
อ่ะให้เวลาถ่ายรูปครับ
คิวคิว
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกโอเค
หนึ่งเลย
นี่นะ ได้ต้องอย่างนี้ถึงยาก อ่ากติกานะบอกชื่อเพลงบอกชื่อศิลปิน ร้องด้วยถ้าร้องได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าตอบได้โอเค โอเคไหม ฟังนะ แฟนใหม่ที่เธอไม่เคยต้อง
เทสมาร์คขึ้นมาก่อนนะเทสมาร์คขึ้นมาก่อน
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่ไหมเพลงนี้
ขอเพลงใหม่ขอเพลงใหม่
อยู่ใกล้ๆสิอยู่ใกล้ๆ
วิ่งวิ่งขึ้นมานะ
ไปอีกไป
ขอขอบขอขอบ
ไปวงไปไปขอบขอบไปขอบขอบ
ขอบขอบนะ ครับ เพลงนี้ง่ายมากเลยอ่ะ ใครขึ้นมาขึ้นมาถึงตรงพี่เบิร์ดนะ
ขอบขอบก่อน
เอาครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมนะไม่ครบนะ
ถอยไปก่อนแฮมแฮมถอยไปก่อน
ครึ่งวงกลมนะน้องมาร์คครึ่งวงกลมนะครับ
แฮมแฮมถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ไอ้พร้อมไหมไอ้
อ่า ไหนพี่โต้โชว์รางวัลหน่อยสิ
รางวัลเอาที่ไหนดีให้เลือกเลยครับพิเศษ
อ่า มีสามชิ้นให้เลือก แต่เพลงง่ายจังเลยอ่ะ
ง่ายจะเปลี่ยนดีกว่าไหม
เปลี่ยนขอเปลี่ยน ง่ายอ่ะ ง่าย